กิจกรรมการพัฒนากระบวนการผลิตและส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากเชื้อเพลิงชีวมวลและถ่านชีวภาพ ภายใต้โครงการยกระดับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ด้วยการประยุกต์ใช้โมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนากระบวนการผลิตและส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากเชื้อเพลิงชีวมวลและถ่านชีวภาพ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เอส เอ็ม อี หรือวิสาหกิจขนาดใหญ่ที่เป็นภาคการผลิต ในสาขาอุตสาหกรรมเป้าหมายทุกสาขาอุตสาหกรรม พื้นที่ดำเนินการทั่วประเทศไทย สถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการประกอบด้วย หนึ่ง บริษัทธนาสุชา เก้าเก้าเก้า พรีซิชั่น จำกัด สอง บริษัท เอ็ม เอส เอนเนอร์ยี่ จำกัด สาม บริษัท สโตกสตอรี่ จำกัด สี่ บริษัท ฮินคอฟ จำกัด และ ห้า บริษัท แอดวานซ์ แมททีเรียล ซัพพลาย จำกัด สำหรับผลสำเร็จการดำเนินกิจกรรมเป็น Success Case คือ การผลิตถ่านไบโอชาสำหรับอิฐโลคาร์บอนของบริษัท แอ็ดวานซ์ แมททีเรียล ซัพพลาย จำกัด
สวัสดีครับ ผมปรีชาศรีมาลา ประธานกรรมการบริษัท Advanced Material Supply จำกัด บริษัทเราเป็นผู้ผลิตแร่เพื่อการอุตสาหกรรมเซรามิกกับแร่ในอุตสาหกรรมสิ่งแวดล้อมนะฮะ ต่อมาเราก็ผลิตเซรามิกควบคู่ไปด้วย เป็นเซรามิกแบบดั้งเดิม หรือเรียกว่า traditional ceramic ลักษณะเป็นเซรามิกแบบดั้งเดิมแบบสมัยเก่า แล้วก็ยุคโควิดที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมา เราก็ adapt มาผลิตเซรามิกชั้นสูงขึ้นนิดหนึ่งก็คือโมลที่สำหรับทำถุงมือทางการแพทย์ แต่ตอนนี้คือลักษณะของ เหตุการณ์โควิดมันเงียบไปละ แล้วออเดอร์มันก็หดหาย เราก็เลยคิดว่ามันต้องต้องสร้าง product อะไรขึ้นมาเพื่อสิ่งแวดล้อม นะฮะ เราก็เลยเอาอัตลักษณ์ของล้านนา ควบคู่กับการรักสิ่งแวดล้อมกับอัตลักษณ์ของล้านนาก็คืออิฐโบราณกับกระเบื้องโบราณ ซึ่งมีลูกค้าต้องการใน product ตัวนี้นะฮะ เราก็ได้แนวความคิดโดยเราได้เทคนิคการผลิตถ่านไบโอชา จากผู้ชำนาญการและผู้เชี่ยวชาญมาส่งเสริมและแนะนำเราทั้งองค์ความรู้ ทั้งเรื่องขบวนการผลิต นะฮะให้ได้มาซึ่ง ถ่านไบโอชา ถ่านไบโอชาที่เราผลิตเนี่ยเป็นถ่านที่สะอาด ความร้อนที่เข้าไปไม่สัมผัสกับ product โดยตรง เราเรียกว่าใช้ความร้อนแบบ indirect ให้ความร้อนมันแผ่เข้าไป แตกต่างจากการเผาถ่านไบโอชาโดยทั่วไป เขาจะสัมผัสกับแก๊สกับไฟโดยตรง ซึ่งของเราเนี่ยมันก็จะเป็นเกรดระดับสูงเอาไปใช้ในเรื่องของตัวกรอง พวกกำมันพวกอะไรต่างๆได้ แล้วก็ที่เกรดระดับกลางเราก็มาผสมทำอิฐเป็นอิฐ biochar และที่มาคือเป็นอิฐ low carbon ก็คืออิฐ biochar เราเป็นโรงงานเซรามิกโรงงานแรกที่ปรับเปลี่ยนกระบวนการเตาเอาเผาเซรามิกเนี่ยเอามาเผาถ่าน ตัวองค์ความรู้นี้ต่อไปเราก็จะถ่ายทอดให้กับสมาชิก หรือว่าบุคคลโดยทั่วไปที่สนใจที่จะเผาลักษณะแบบนี้ที่มันเป็นอิฐ biochar ที่สะอาด สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณศูนย์วิจัยและพัฒนาวัสดุอุตสาหกรรมสร้างสรรค์กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ที่ให้องค์ความรู้ในการผลิตและการดำเนินงานต่างๆ เกี่ยวกับการสร้างสรรค์ Product ใหม่ๆ แก่บริษัท Advanced Material Supply จำกัด เป็น Product ที่รักโลกรักสิ่งแวดล้อม เป็น Product ที่เป็น Low Carbon Net Zero จะสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลด้าน บี ซี จี ครับ ขอขอบคุณครับ